สวัสดีครับผมกลับมาพบกับมิ้น THORAUTO อีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่ที่ THORAUTO นะ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ มานำเสนอนะครับ เป็นเจ้า TOYOTA HILUX REVO ROCCO นะครับผมเป็นเครื่อง 2.8G นะคันนี้นะครับผมยังได้รถปี 2019 ใหม่ๆหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมมาในราคาเพียง 679,000 บาทนะหรือเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วบาทจะผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเรามาดูเจ้า TOYOTA HILUX REVO ROCCO คันนี้นะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับผมและยังมีไฟ daytime คาดมาเต็มโคมเลยนะครับผมหล่อๆกันไปเลยนะ แล้วยังได้หน้าสัญลักษณ์ของเจ้า Rocco มีมาให้นะครับผมยังได้ไฟตัดหมอกจากโรงงานมีมาให้เลยนะครับผมมาชมในส่วนของล้อแม็กนะนี่เป็นล้อแม็กเฉพาะของเจ้า Rocco นะครับผมเป็นแม็กอลลอยสีดำหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะรัดด้วยกับยางดันลอปใช้งานได้ยาวๆกันไปเลย แล้วมาชมในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ผมจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีบรอนซ์เงินของตัวรถหล่อๆไปเลยนะ มีไฟหรี่มีไฟเลี้ยวด้วยกระจกมองข้างมาให้ด้วยครับผมโลโก้ Hilux นี่เครื่อง 2.8 ขับ 2 คันนี้นะ บันไดข้างนะครับผมสมบูรณ์ 100%ไม่มีแตกหักหรือร้าวเลยนะครับผมและที่เปิดประตูยังเป็นสีดำนะตัดลาย sport design กันเลยนะคันนี้นะ เป็นแบบ smart key มีมาให้ด้วยนะครับผม และยังได้เป็นเบาะหนังทั้งหน้าและหลังจากโรงงานมีมาให้เลยนะครับผมนี่ ที่วางแก้วนะครับผมสามารถกดแล้วเด้งออกมาได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าแก้วใหญ่เราก็เอาตัวนี้เข้าไปได้นะครับผม มาชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนั้นเจ้ารีโว่เนี่ยจะเป็นขึ้นลงสะดวกสบายนะครับผมมีที่จับให้ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือผู้สูงอายุก็สามารถขึ้นได้อย่างสะดวกสบายและยังมีแอร์หลังมาให้2ช่องด้วยนะครับผมเพื่อความสะดวกสบายของผู้นั่งหลังนะครับผมและยังมีคาริบอยมาให้เป็นสัญลักษณ์ของเจ้า TOYOTA HILUX REVO ROCCO คันนี้นะครับผมนี่เลย สัญลักษณ์หล่อๆแบบนี้นะคาริบอยด้านหลังนะหล่อๆแบบนี้หรือว่าสปอยเลอร์ด้านหลังนะ มาชมในส่วนของด้านหลังกันนะครับผมคันนี้ ยังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยในการถอยหลังนะครับผมและยังมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดที่กันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของโครงสร้างด้านขวาเห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยไม่มีรอยยุบหรือรอยบุบกันเลยนะครับผมรับประกันโครงสร้างจาก GOA นะครับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับผม คันนี้นะได้เป็นเบาะหน้าปรับไฟฟ้านะครับผมได้เบาะหน้าปรับไฟฟ้ามาให้นะครับผม และยังเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มาให้ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 72,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม นี่เลยเห็นไหมรถใหม่ไมล์น้อยอยู่ที่เรา THORAUTO นะครับผม มาชมในส่วนของหน้าจอ DVD เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคันนี้เป็น แอร์ออโต้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญยังได้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้วยนะครับผมคันนี้นะกระจกนะครับ4บานนะปรับไฟฟ้าและยังเป็นออโต้นะกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับผม หากคุณลูกค้าคนไหนน่าสนใจนะผมขอเสนอเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.8G คันนี้ขับ 2 นะครับผมในราคาเพียง 679,000 บาทเท่านั้นนะหรือผ่อนเพียง 11,000 บาทเท่านั้นนะครับผมหากสนใจนะติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับ